สวัสดีครับ วันนี้ร้านพระเครื่องเวชศรีมีพระผงนะครับ พิมพ์นางพญานะครับ นี่ฮะ เป็นหลังยันต์เฑาะนะครับ ออกวัดบ่อวินนะครับ หลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ ร่วมปลุกเสกนะครับ เนี่ยฮะสภาพ น่ารักแท้ดูง่าย มีอายุนะครับ ออกเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ ท่านใดสนใจก็ ดู ในช่องคำอธิบายนะครับ จะมีช่องทางติดต่อ ไลน์ Facebook Page นะครับ ได้หลายช่องทางมีลิงก์กดเข้าไปได้เลยนะครับ แอดได้สอบถามขอรูปชัดๆ ขอเอกสารเพิ่มเติม ได้นะครับ รับประกันพระแท้ทุกกรณีนะครับ ขอบคุณมากครับ